สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าถ้าชอบกดไลค์ใช้กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยานๆกดเยอะๆนะคะโอ้เดี๋ยวเราไปดูซีนพระเอกนางเอกจีบกันครั้งแรกค่ะจีบกันครั้งแรกก็มีการป้อนกันหวานช้ำแล้วก็มีการสัญญารักแน่นหนาแจกตีนกันค่ะแจกตีนกันค่ะ
อร่อย ไม่หวานมาก
ว่าก่อนนั้นจะคำหนึ่งละ ใช้สอนมันก่อนนั้นจะคำหนึ่งต้องนั่งไร โย่ย่าปากใต้ยัง
<laughs> อาย
จะหอดก็บ่หอดเดี๋ยวข้างข้าง ป้าก็ยื่นข้อให้
เราเราเพิ่งจีบกันนะได้ไม่กี่วันเลยจะให้มาป้อนได้ไง
<laughs> เราเพิ่งจีบกัน <laughs>
ตำโมงนะ ให้มันมีได้ให้ไปกินเนี่ย ถ้ามันมากันเขาไป
คุณละ
เขาไปหินเลย
เออร้าน ถ้ามันหนักมันมือแล้ว
ไปร้าน
ไม่ได้ใช้ ร้านที่ตรงไหน
เขานี่ร้านไหน ร้านนี้กันบอก
ร้านเปใหญ่ๆนะร้านเปใหญ่บ่ถ้าร้านนั้นร้านเที่ยวเที่ยวมันยำมันหมดแล้ว
มาทำมันด้วย
แล้วเมื่อกี้เมื่อกี้ก๋วยเตี๋ยวได้ไงก๋วยเตี๋ยวด้วยหมูด้วย กินก๋วยเตี๋ยวไปด้วยเอาตีน
จีบกันมาแรกก็จะแจกตีนเขาแล้ว
<laughs>
ความรักของเราก็จะราบรื่น
อ้าว
เพราะ
ไม่
เพราะแจกตีนตั้งแต่วันแรก
ไม่ใช่ไม่ใช่คนเราอ่ะ น้อยนะที่จะมีตีนข้างเดียวมันต้องมีตีนสองข้าง มันเดินมันเดินไปด้วยกันนะไก่ก็มีสองข้างใช่ไหมคนก็มีสองข้างมันต้องคู่กันถึงจะสมบูรณ์
อืมแมน
ไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะใครแจกตีนให้รักยิ้มเลย
จีบกันครั้งแรกต้องกินตีนก่อนนะ
นะ
<laughs>
จะได้เดินไปด้วยกัน
จ้าเดินไปด้วยกัน
แสดงว่าย่าชีมันไม่ได้กินตีนนะตอนจีบกันใหม่ๆ
คู่กัน <laughs>
กับพ่อของอาชีพ
อ่า
พ่อของ ที่ให้นะ
อ่า
แสดงเจ้าไม่ได้แจกตีนกันใช่ไหมตอนเจอกันครั้งแรก
ไม่ได้กินไม่ได้แจก
แม่ผู้ใหญ่เลยแจกตีนกันไหมวัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
แรก
แจกไรเบอร์
แจกอ่ะ
เออบ่ <laughs>
เอาจริงๆคลิปนี้เป็นคลิปที่น่ารักดีนะคะจริงๆก็น่ารักนะมีการอุ๊ยเธอป้อนฉันหน่อยสิอย่างนู้นอย่างนี้ผัวก็มีการเล่นมุกก็น่ารักดีค่ะเพียงแต่ว่าพอไอ้พวยมันพูดถึงว่าเออแจกตีนกันวันแรกแล้วจะทำให้รักเรายืนยงรักเรามั่นคงอย่างนู้นอย่างนี้แล้วก็มาถามเออย่าชีว่ากับเออผัวของย่าชีได้แจกตีนกันไหมถึงได้อยู่กันไม่มั่นคงอะไรอย่างนู้นอย่างนี้นะคะดิฉันเลยมองว่าอ๋อที่คือ ตรรกะของพวกมันนั่นเองต้องแจกตีนกันค่ะ รักกันต้องตบตีแจกตีนกันเอาสันแข้งนาบสีข้างเมียนั่นคือว่าเราจะนาบไปด้วยกันเราจะนาบแนบไปด้วยกันรักเราจะยืนยงมั่นคงถึงทุกวันนี้ต้องแจกตีน มันฟังแล้วมันก็แปลกๆดีนะคะคือจริงๆแล้วเขาคงพูดเล่นนั่นแหละแต่ไอ้เรามันประเภทแบบขาเผือกมันก็อดคิดไม่ได้เออพูดแล้วมันเข้าเนื้อไง เพราะใครๆเขาก็รู้กันอยู่ว่าไอ้เวรนี่ชอบแจกตีนเมียแจกตีนลูกเมียมาโดยตลอดวันนี้มาทำเป็นจีบกันรักกันวันจ้าอุ้ยเราเพิ่งเจอกันเราเพิ่งจีบกันวันแรกเนี่ยเนี่ยจีบกันวันแรกกี่ฟันกันมาตั้ง <laughs> เราเพิ่งจีบกันวันแรกนี่จะมาให้ป้อนได้ยังไงล่ะอุ้ยเนี่ยวันแรกก็แจกตีนกันแล้วรักเราจะมั่นคง นี่สิคะคุณถึงรักกันมั่นคงจะจูงมือกันเข้าคุกจะมีคดีความอะไรจะไปด้วยกันอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าแจกตีนกันมาโดยตลอดมันเหนียวแน่นเอาตีนกอดรัดฟัดเหวี่ยงคือ เป็นอันนี้ต้องว่าเป็นอะไรล่ะ อานิสงส์ของการแจกตีนใช่ไหมคะ นี่ถ้าเอ่อมีลูกสอนลูกมีหลานสอนหลานนะคะอยากให้เมียรักอยู่ด้วยกันนานๆแล้วก็ต้องแจกตีนให้เมียค่ะต้องเอาสันแข้งนาบสีข้างมันทุกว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 ันแล้วมันจะจดจำรสตีนแล้วมันจะหลงผัวมันจะต้อง ไปไม่มีทางไปที่อื่นนะคะผัวไปคุกก็จะไปคุกด้วย ตีนเราสองคนจะก้าวไปด้วยกัน <laughs> เดี๋ยวฉันคงโดนด่าว่าอีนี่ไม่ว่าเขาจะปล่อยมุกอะไรมา อียานี่มันเอามาเล่นได้หมดมันช่วยไม่ได้จริงๆค่ะแต่แรกก็ดูแล้วก็เออเนาะเออแก่กันขนาดนี้แล้วยังต้องมาทำอะไรให้มันดูอุ้ยน่ารักจุ้มจิ้มทำออกกล้องทำเป็นคอนเทนต์ด้วยนะแล้วทุกคนก็ยิ้มด้วยความชื่นชมอุ้ยคู่นี้น่ารักมากเห็นก็เห็นอยู่ว่ามันฝืนทำกันด้วยเสียงอีเมียแป๋นขนาดนั้นน่ะ มันถึงได้โดนแจกตีนไงคะเสียงแป๋นมากเลยนะ ไม่เข้าใจว่าเวลาเขาทำคอนเทนต์ทำไมเขาต้องทำเสียงแปลนขนาดนั้นหรือคิดว่าการทำเสียงแปลนใส่ผัวเนี่ยมันคือการวางอำนาจและการที่จะได้อวดว่าเอ้ยกูเนี่ย เออเป็นช้างเท้าหน้ากูนี่เด็ดที่สุด มันแปลว่าอะไรคะเสียงแบบนี้มันก็น่าแปลกอยู่นะคะน่าแปลกจริงๆ คือเคยย้อนกลับมาฟังคลิปตัวเองบ้างไหมว่าเสียงมันแปลนไปหรือเปล่าหรืออะไรยังไงเพราะว่าบางที เวลาเขาพูดอย่างอื่นในบางช่วงจังหวะเสียงเขาไม่ได้แปลนอย่างนี้ตลอดเวลานะคะแต่ถ้าทำคลิปกับผัวเหมือนกับคิดว่าเฮ้ยถ้าฉันพูดเบาเดี๋ยวเขาจะไม่ได้ยินกูต้องตะโกนให้มันแปดหลอดเข้าไว้ก่อน นี่แหละค่ะมันก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าโดนหรืออาจจะเป็นเพราะแต่ก่อนเสียงไม่แปลนนะคะแต่แดกตีนผัวบ่อยๆ แดกแดกตีนผัวบ่อยๆแล้วอาจจะมีอยู่วันหนึ่งผัวเล็งสีข้างค่ะผัวเล็งอยู่สีข้างอีเมียวืดหลบวืดหลบปุ๊บปรากฏว่าตีเจอนี่ค่ะกล่องเสียงมันก็เลยออกมาทำนองนี้หรือเปล่า อันนี้ดิฉันเดานะคะดิฉันคาดเดาดิฉันคาดเดา เห็นไหมคะคนเราบางทีเนี่ย คลิปมันเกือบจะน่ารักแล้ว แต่ทำอะไรเกินไปเลยไปมันก็ทำให้คนเขาเอามานั่งมองว่า อะไรของมึง อะไรของมึงพูดยังไงให้เข้าเนื้อนี่แหละค่ะพูดยังไงให้เข้าเนื้อเหมือนกับที่เธอขึ้นไลฟ์แล้วก็นั่งพูดอยู่แต่ว่าโกหกคนเราถ้าจะชนะจะมาโกหกทำไมไม่พูดความจริงอย่างนู้นอย่างนี้ คนเราถ้าจะชนะด้วยเอ่อข้อเท็จจริงไม่ได้ใช้อำนาจพูดเหมือนกับว่าฝ่ายโจทก์ฝ่ายตำรวจใช้อำนาจบิดเบือนอะไรหลายๆอย่างเสร็จแล้วก็เริ่มบอกว่าอืมยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะนี่แหละค่ะเป็นการที่พูดไปเรื่อยแล้วมันเข้าเนื้อค่ะเหมือนอย่างนี้แหละรักกันต้องแจกตีนวันแรกเพื่อที่จะอยู่ด้วยกันเป็นนานๆเป็นเนื้อคู่หนังคู่กระดูกคู่ค่ะ